หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 11 นักรบทุกคนไม่ว่าสังกัดฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์หรือโลกเสรีย่อมมีสิทธิ์ฝันถึงชัยชนะได้เช่นเดียวกันเพราะมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้กับมวลมนุษย์โลกอย่างเท่าเทียม สิ่งมีชีวิตทั้งหลายไม่แยกแยะว่าเป็นคนสัตว์หรือพืชเมื่อเกิดมาล้วนมีการต่อสู้ทั้งสิ้นโดยไม่มีข้อยกเว้นผลการต่อสู้มีเพียง2ประการคือแพ้หรือชนะมากน้อยแล้วแต่กรณีแต่ไม่มีคำว่าเสมอหรือได้รับผลเท่ากันอย่างแน่นอนนี่คือสัจธรรมแห่งการต่อสู้ เสียงคนย่ำเท้าเหยียบหญ้าแห้งดังโสบสาบตรงเข้ามาหากลุ่มนายทหารหันควับไปดูพร้อมกันเป็นตาเดียวเห็นร่างเล็กๆของเด็กหนุ่มเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มจึงรู้ว่านั่นคือพนักงานวิทยุ ท่านสหายข่าวด่วนจากบก.ด้านลบเชียงข้อพนักงานวิทยุรายงานนำด้วยวาจาก่อนแล้วจึงยื่นกระดาษจดข่าวส่งให้ผบ.บก.ด้านลบ31รับมาแล้วอ่านเสียงดังเพื่อให้ได้ยินและรับทราบพร้อมกันทั่วทุกคน วันนี้เมื่อเวลาใกล้ค่ำศัตรูใช้ฮอจำนวน4เครื่องทำการยิงจรวดจำนวน16ลูกเข้าใส่บก.ด้านลบเชียงข้อได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิงสายนักรบเวียดนามเหนือเสียชีวิต26คนสายนักรบคิวบาเสียชีวิต4คนสายนักรบลาวเสียชีวิต65คนเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเสียหายใช้การไม่ได้เครื่องมืออุปกรณ์ทางรบเสียหายใช้การไม่ได้ผบ.บก.ด้านลบ31แห่งกองทัพเวียดนามเหนืออ่านข่าวช้าๆจากน้ำหนักเสียงที่ฟังหนักแน่นชัดถ้อยชัดคำในตอนต้นจากนั้นจึงค่อยๆเปลี่ยนเป็นเร็วและกระทั่งสุดท้ายเป็นช้าอีกครั้งและแผ่วเบากระทั่งประโยคสุดท้ายหายไปสองมือขยำกำกระดาษแผ่นนั้นจนเป็นก้อนกลมสายตาเพ่งเขม็งฝ่าความมืดไปทางทิศเสียงของเครื่องบินเสียงขบกรามดังกรอดกรอดสักครู่จึงผุนผันลุกขึ้นยืนเต็มร่าง ไอ้อเมริกาไอ้จักรวรรดินิยม กำปั้นตันรูซัดลงบนฝ่ามือข้างหนึ่งของตัวเองพันเอกเหงียนสร้างเจ้าสบถออกมาด้วยความข้างแขนความเกลียดเดิมที่มีฝังอยู่ในใจถูกเพิ่มความหนักเข้าให้เร้าระอุขึ้นเหมือนไฟถูกราดด้วยน้ำมัน พี่น้องสายนักรบต่อไปนี้ไม่มีบก.ด้านลบเชียงข้อคอยบัญชาการสนับสนุนการรบของพวกเราอีกแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องพวกเราทุกคนเราต้องยึดบก.เวียงชัยของศัตรูมาเป็นของเราให้ได้เราใช้บก.เวียงชัยนี่แหละเป็นขุมกำลังทำการรบขับไล่จักรวรรดิอเมริกาออกไปต้องยึดให้ได้ต้องยึดให้ได้ พันตรีโวตรันจาเอื้อมมือดึงไหล่พลทหารพนักงานวิทยุไหวยังไม่ยอมให้มันกลับไปเพราะมีเรื่องบางอย่างอยากสอบถามบรรดานายทหารอื่นๆต่างละสายตาจากผบ.บก.ด้านรบหันมามองรองผบ.สหายข่าววิทยุที่เจ้าได้มาเนี่ยสายนักรบหน่วยไหนส่งมาให้บก.ด้านลบ48รายงานไปที่บก.ภาคการรบแล้วบก.ภาคการรบกระจายข่าวถึงบก.ด้านลบต่างๆทุกบก.ด้านลบในเขตหน้าครับท่านสหาย หลักการจัดกำลังรบของกองทัพเวียดนามเหนือนั้นบก.ด้านรบเทียบเท่าหน่วยทหารระดับกรมและบก.เขตการรบเทียบเท่าระดับกองพลการประกอบกำลัง1บก.เขตการรบประกอบด้วย3บก.ด้านรบ1บก.ด้านรบประกอบด้วย 3-4 กองพันกำลังรบหลัก1กองพันรบพิเศษดั๊กกง2กองพันนักรบประชาชนกองพันรบพิเศษกับกองพันนักรบประชาชนนั้นจัดเฉพาะบก.ด้านรบที่มีภารกิจสำคัญเฉพาะซึ่งไม่ใช่การจัดแบบตายตัวต้องมีในอัตราบก.ด้านลบ48รับผิดชอบพื้นที่ด้านเหนือเมืองเชียงคอในขณะที่บก.ด้านลบ31รับผิดชอบพื้นที่ด้านใต้หรือเมืองเวียงชัยทั้งสองบก.ด้านลบขึ้นตรงต่อบก.เขตการรบ12อันเดียวกันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเป็นไปไม่ได้ที่หน่วยเหนือจะส่งข่าวสถานการณ์ถึงหน่วยรองของตนให้ทราบ ในข่าวมีรายละเอียดมากกว่านี้ไหมสหายมีสี่ท่านสหายเราฟังในวิทยุที่บก.ด้านลบ48กับบก.เขตการรบสอบถามกันว่ามาเลยการโจมตีครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่ศัตรูเคยทำเพราะไม่มีการส่งเครื่องบินมาบินตรวจการล่วงหน้าจู่ๆเฮลิคอปเตอร์โจมตีก็โผล่มาแล้วยิงด้วยจรวดทันทีเลย ไม่มีการตรวจการล่วงหน้าแล้วศัตรูจะรู้ได้ไงว่าที่ตั้งบก.เชียงข้ออยู่ตรงนั้นข้อนั้นไม่มีใครรู้เลยท่านสหายรู้แต่ว่าจรวดเข้าเป้าทุกลูกตั้งแต่ลูกแรกถึงลูกสุดท้ายแม่นยำขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ถือเป็นการยิงอย่างจู่โจมที่สุดเลยนะสายนักรบของเราจึงเตรียมตัวหลบเข้าแหล่งกำบังไม่ทันหาไม่แล้วคงไม่ต้องเสียชีวิตมากมายขนาดนี้หรอกถูกแล้วท่านสหายอาคารทั้งสามหลังมีคลังกระสุนระเบิดรวมอยู่ด้วยสายนักรบของเราส่วนใหญ่ตายเพราะถูกแรงระเบิดของเราเองศัตรูทำการยิงแม่นยำกว่าทุกครั้งเลยมันเลือกยิงถูกอาคารทุกหลังได้ทุกลูกศัตรูใช้เวลาปฏิบัติภารกิจนานไหมครั้งแรกฮอ2เครื่องปฏิบัติภารกิจ2นาทีแล้วก็ถอยออกไปเว้นระยะสัก5นาทีก็มีฮอชุดใหม่เข้ามาแทนอีก2เครื่องเท่าเดิมใช้เวลา2นาทีเหมือนเดิมหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว เร็วมากศัตรูปฏิบัติภารกิจได้เร็วมากแล้วก็ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ คณะนายทหารอื่นนิ่งฟังด้วยความสนใจฝ่ายศัตรูมักใช้การโจมตีทางอากาศเสมอๆไม่ว่าพื้นที่การรบไหนๆทั้งในเขตลาวในเขตเวียดนามเหนือจึงไม่สะท้อนสถานกับการสูญเสียกำลังรบเท่าใดนักแต่ที่สะดุดใจอย่างมากก็คือความแม่นยำของจรวดศัตรูทำการจู่โจมครั้งนี้ราวกับเตรียมการมาแล้วอย่างดีใช้อาวุธและเวลาเพียงน้อยนิดแต่ผลที่ได้รับกลับมหาศาลศัตรูทำอย่างนี้ได้อย่างไร ท่านสหายว่าศัตรูจะใช้ฮอยิงจรวดโจมตีที่ตั้งฐานรวมพลของเราที่นี่ไหม นักรบหนุ่มพนักงานวิทยุถามด้วยความซื่อตามประสาของคนเพิ่งออกรบครั้งแรกรองผบ.ด้านลบยิ้มเครียดที่มุมปากพยายามเก็บกั้นความรู้สึกเกลียดแค้นที่ฝังแน่นอยู่ภายในไม่ให้ปรากฏออกมาจนเหมือนการบันดาลโทสะแล้วตอบลูกน้องด้วยน้ำเสียงของคนใจเย็น คงไม่หรอกสหายแต่ต่อไปไม่แน่ทำไมเพราะอะไรหรือท่านสหายเพราะบก.เชียงข้อกับบก.ด้านลบของเราที่เนี่ยมีสถานะบางอย่างต่างกันนะสิ เราไม่เข้าใจท่านสหายบก.เชียงข้อตั้งอยู่ประจำที่อยู่มานานแล้วโอกาสเสียรับเรื่องที่ตั้งมันมีเป็นธรรมดาแต่บก.ด้านลบของเราไม่ได้อยู่ประจำที่เราต้องจรยุทธ์ไปเรื่อยๆโอกาสเสียรับจึงไม่มีเว้นแต่ถูกตรวจพบอย่างทันทีทันใด ตรวจด้วยอะไรเหรือท่านสหาย ก็ด้วยเครื่องบินตรวจการหรือไม่ก็หน่วยลาดตระเวน แล้วเรามีทางป้องกันไหมท่านสหาย มีสิก็การซ่อนพรางยังไงล่ะ สายนักรบทุกคนต้องตระหนักเรื่องนี้ให้มาก ต้องทำการรบอย่างมีวินัยมีอุดมการณ์อย่าให้ศัตรูพบตัวพบร่องรอยของเราได้เป็นอันขาด ถ้าสายป้องกันเครื่องบินเราพอเข้าใจได้นะ แต่ใช้ป้องกันหน่วยลาดตระเวนน่ะถ้าหน่วยลาดตระเวนมาพบที่ตั้งฐานรวมพลของเราเราจะทำยังไง ก็ฆ่ามันฆ่ามันทุกคนปิดปากมันซะ อย่าให้มันมีโอกาสคาบข่าวไปรายงานหน่วยเหนือ แค่นี้เจ้าพอทำได้ไหมสหาย ท่านสหาย ถ้าเราไม่ฆ่ามันแต่จับเป็นมันมาแล้วบังคับให้มันส่งข่าวลวงไปถึงหน่วยเหนือของมันล่ะ จะทำได้ไหม เจ้านี่มันฉลาดมากนะ อนาคตเจ้าต้องได้เป็นนักรบวีรบุรุษแน่ทำได้ทำได้สิสหาย ถ้าทำสำเร็จแล้วก็ดีมากเลยเชียวละเพราะเนี่ยคือสุดยอดปรารถนาที่เราต้องการจากเชลยศึกล่ะ ท่านสหาย ถ้าหน่วยวิทยุของเราปล่อยข่าวลวงเสียเองล่ะ แน่นอนสหาย เรื่องนี้สหายหน่วยข่าวต้องประสานกับสหายหน่วยวิทยุ เราเลือกสถานการณ์ปล่อยข่าวลวง โดยทุกอย่างสหายฝ่ายการทหารจะเป็นผู้กำหนดแผนให้ ดีครับท่านสหาย สิ่งหนึ่งที่ทำให้กองทัพเวียดนามเหนือได้รับชัยชนะ คือการรบด้วยขวัญกำลังใจ ทหารทุกคนจะถูกปลูกฝังจิตสำนึกอยู่เสมอเมื่อมีโอกาสมิใช่แต่เฉพาะทหารในแนวรบเท่านั้น แม้แต่ทหารในที่ตั้งปกติ ประชาชนในแนวหลังก็ล้วนถูกปฏิบัติเหมือนกันตั้งแต่เกิดจนตาย กระทำอย่างจริงจัง โดยถือเป็นนโยบายหลักของชาติซึ่งต้องมาก่อนเหนืออื่นใด เวียดนามเหนือทุกคนรักในสิ่งเดียวกันคือโฮจิมินห์และเกลียดในสิ่งเดียวกันคืออเมริกา ผบ.บก.ด้านลบยืนนิ่งฟังการสนทนาระหว่างหนุ่มน้อยพนักงานวิทยุกับรองผบ.ด้วยความสนใจ เห็นทั้งคู่คุยกันจบจึงกลับมานั่งยังที่เดิม สายเรื่องสายได้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของศัตรูหน่วยปฏิบัติการพิเศษบ้างไหมว่าตอนนี้ศัตรูหน่วยนั้นออกปฏิบัติการที่ไหนหรือมีข่าวพิเศษอะไรน่าสนใจ รองผบ.บก.ด้านลบฝ่ายการข่าวถูกถามเป็นอันดับแรกซึ่งในคำถามนั้นหมายถึงนักรบรับจ้างที่สร้างความสูญเสียให้แก่เวียดกงลาวแดงหรือแม้แต่ทหารเวียดนามเหนือในดินแดนของเวียดนามเหนือมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทุกคนหันไปมองในทหารการข่าวเป็นตาเดียวกันอีกครั้งเพราะต่างเคยรับรู้ประวัติการรบของศัตรูหน่วยนี้มาเป็นอย่างดีจึงจำเป็นต้องเพ่งเล็งความสนใจให้มากๆระยะนี้ไม่มีข่าวพิเศษอะไรจากศัตรูหน่วยนี้นอกจากรายงานครั้งสุดท้ายเมื่ออาทิตย์ก่อนว่ายังอยู่ที่กองบัญชาการกองกำลังศัตรูในเวียงจันทร์เท่านั้นพวกมันมีแผนการออกภารกิจที่ไหนไหม หลังจากปฏิบัติการสลายกำลังสายนักรบเวียดกงที่บ้านโศกปีบเมืองทุ่งไหหินแล้วศัตรูหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยนี้ก็ไม่ได้ออกภารกิจที่ไหนอีกเลยนั่นมันผ่านมาเป็นเดือนแล้วไม่ใช่เหรอใช่แล้วท่านสหายเพราะหลังจากนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ปรากฏข่าวว่าศัตรูหน่วยนี้ออกปฏิบัติการที่ไหนอีกเลย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจะเป็นไปได้เท่าที่รู้มาศัตรูหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้มีวิธีการปิดลับความเคลื่อนไหวได้ดีมากนะช่วงเวลา1 เดือนถือว่านานเกินไปพวกมันต้องออกปฏิบัติการที่ไหนสักแห่งเป็นแน่เพียงแต่สหายฝ่ายข่าวของเราจับข่าวไม่ได้เท่านั้นแหละปัจจุบันนี้หน่วยเหนือของเรามอบหมายภารกิจให้สายนักรบหน่วยไหนเกาะข่าวศัตรูหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้ บก.ด้านลบ336ประจำทุ่งไหหินมีสายหน่วยข่าวเฉพาะกิจทำหน้าที่ก่อข่าวติดตามความเคลื่อนไหวศัตรูหน่วยนี้โดยเฉพาะมีกำลังกี่คน10คนท่านสหายทุกคนสามารถเข้าถึงเป้าหมายไหมเท่าที่รู้มาเข้าไม่ถึงเลยแม้แต่คนเดียวเพราะอะไรสหายเพราะศัตรูหน่วยนี้อยู่แต่ในกองบัญชาการกองกำลังในบริเวณสถานทูตของจักรวรรดิอเมริกาภายในนั้นไม่มีสหายคนลาวม้งเวียดนามใต้เลยแม้แต่คนเดียวมีแต่คนของจักรวรรดิอเมริกากับพันธมิตรเท่านั้นโอกาสที่จะทาบทามคนในมาเป็นพวกเราหรือส่งคนนอกเข้าไปทำไม่ได้เด็ดขาดสหายแน่ใจ เราตอบไม่ได้หรอกท่านสหายเพราะทุกอย่างเราก็รู้มาจากสหายฝ่ายข่าวของบก.ด้านลบ336เท่านั้นหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้เป็นทหารไทยใช่ไหมถูกต้องท่านสหายสายฝ่ายข่าวบก.ด้านลบ336พิสูจน์ทราบจนแน่นอนแล้วว่าเป็นทหารไทยจำนวนทั้งสิ้น12คนแต่เวลาออกปฏิบัติภารกิจอาจมีทหารจากจักรวรรดิอเมริกาหรือม้งหรือลาวร่วมไปด้วยเป็นครั้งคราวแต่ไม่ใช่ทุกคราวเสมอไป แล้วทำไมพวกมันไม่ไปอยู่รวมกับทหารเสือพรานตามฐานต่างๆ